จับเนาะค่ะแต้วก็มีความมั่นใจ ก็คือเพิ่นไปเข้าฝันแต้วเนาะค่ะเพิ่นไปเข้าฝันแล้วแต้วก็ฝันดีเนาะค่ะแต้วฝันว่ามีแต่คนเอาสิ่งเอาของไปให้เนาะค่ะแต่มื้อจับปิงปองเนาะค่ะเก่าส่วนมากตัวเลขของแต้วนี่สิบ่มีการว่าคำนวณเนาะค่ะสิมีตั้งแต่ ความฝันตั้งแต่เพิ่นสิไปเข้าฝันเฮาเนาะค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ที่เนาะค่ะที่เดินทางมามื้อนี้ ถ้าบ่มีดนตรีก็บ่มีช้างแล้วก็บ่มีกลองยาวเนาะค่ะ
บ่ค่อยไหลเลยมื้อนี้ มันบ่ค่อยไหลแม่ก็สิว่ามันเป็น
บาท โอ้ มีเสียงดังโอเคโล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 
ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะที่เขามารับชมเนาะค่ะ หรือว่าเขามาเบิ่งช่อง YouTube เนาะค่ะหลายๆช่องมื้อนี้เนาะค่ะ ตัวแต้วเองเนาะค่ะแล้วก็แม่ล่างของปู่หลวงอุดม ได้มาร่วมพิธีเนาะค่ะก็คือการแก้บนเนาะค่ะ แต้วก็ขอบคุณ FC มารอต้อนรับเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น FC ของ แม่ล่างปู่อุดม หรือว่า FC ของแต้วเองเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็ กราบขอบคุณ FC ที่มาเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นขนมจีนบ่ว่าจะเป็นโรงทานเนาะค่ะหลายๆหม่องเนาะค่ะ กับตัวแต้วเองเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ แต้วได้มาแก้บนเนาะค่ะก็คือศาลตาจันตาเซ่อยู่ที่หลักกิโลของเฮาเนาะค่ะ ก็ขอให้งวดนี้เนาะค่ะขอให้เป็นงวดที่3ก็ขอให้แตก3ตัวตรงและ2ตัวตรงเนาะค่ะ ก็เมื่อหากับแม่ล่างปู่อุดมเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะก็เหลือแต่ของตัวแต้วเองเนาะค่ะ มื้อนี้ จังตาจันไปเซตาเซ่เนาะค่ะไปเข้าความฝันเนาะค่ะก็คือเก่าส่วนมากตัวเลขของแต้วนี่สิบ่มีการว่าคำนวณเนาะค่ะสิมีตั้งแต่ความฝันตั้งแต่เพิ่นสิไปเข้าฝันเฮาเนาะค่ะ ตัวเลขของแต้วเนาะค่ะมื้อนี้จัง ก่อนแต้วสิมาเนาะค่ะ ผู้พี่ๆเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปทำข่าวอยู่บ้านเนาะค่ะแต้วก็ได้ไปจับปิงปองให้เนาะค่ะจับปิงปองได้ก็597แล้วก็89เนาะค่ะก็ได้ออกเลขเล่าไปแล้วเนาะ อันนั้นก็คือเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะก็ บางท่านก็บอกว่าน้องแต้วนี่ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะแต่อย่าไปหลงเชื่อเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั่นก็ คล้ายๆคือมีเพจปลอมหลายแม่ค่ะคำว่า อย่าเข้าไปกดลิงก์เด้อค่ะเพราะว่าแต้วบ่ทันได้ปล่อยตัวเลขเนาะค่ะเพราะว่าบางท่านดราม่ามาว่าน้องแต้วนี่ปล่อยตัวเลขแล้วเนาะค่ะแต้วบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะเพิ่งจะปล่อยคือมื้อนี้เนาะค่ะคือมื้อแรกค่ะที่แต้วปล่อยตัวเลขให้เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะที่ตาจันตาเซ่ไปให้ตัวเลขเนาะค่ะเป็นความฝันเนาะค่ะ มื้อนั้นเนาะค่ะแต้วจับปิงปองได้เนาะค่ะแต้วจับปิงปองได้597เนาะค่ะ597เราตาจันตาเซ่ของเฮาเนาะค่ะเพิ่นไปเข้าฝันแต้วเพิ่นให้093ค่ะ
093
จับปิงปองได้ก็คือ597ค่ะคือมื้อนั้นเนาะค่ะแต้วก่อนที่แต้วเอามาเนาะค่ะเป็นหยังคือได้มาปล่อยเลขปิงปองที่แต้วจับเนาะค่ะแต้วก็มีความมั่นใจ ก็คือเพิ่นไปเข้าฝันแต้วเนาะค่ะเพิ่นไปเข้าฝันแล้วแต้วก็ฝันดีเนาะค่ะแต้วฝันว่ามีแต่คนเอาสิ่งเอาของไปให้เนาะค่ะตั้งแต่มื้อจับปิงปองเนาะค่ะแต้วก็เลยเอามาปล่อยแต้วก็เลยเอามาปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะก็คือ597ตาจันตาเซ่ของเฮาไปบอกก็คือ093ค่ะ
093597
ได้ยินบ่พี่น้อง โอ้ข้างหลังบ่ได้ยินได้เลย
093597 นะคะ
จับปิงปองวันนั้นเดี๋ยวให้พี่ จับปิงปองวันนั้นได้597
โอ้ยพุ่นน่ะสามใบพุ่นน่ะน้องแต้วบอกบางเรื่องอยู่ทางหลังเด้อน้องแต้วพุ่นลอตเตอรี่มาถึงแล้วเอาผู้ใดที่เอานั่น
ค่ะแล้วก็093ค่ะเพิ่นไปให้เนาะค่ะตาจันตาเซ่ของเฮาไปให้093
ตรงๆเลยบอก093บอก
ค่ะ
เอออ่ะ
แล้วก็2ตัวเนาะค่ะ
จะเอาให้ไปบอก
2ตัวนี่ เขียนไว้พร้อมได้เพิ่นไปบอกเป็นตัวยันลืม เพิ่นไปให้ก็คือ53
53
53
ค่ะ53แล้วก็ จะมี75 75นี่คือเป็นเลขที่แต้วมักเด้อค่ะ ค่ะ เอาล่ะค่ะมีซ้ำนั่นล่ะโอ้แล้วก็ยังก่อมื้อนี้เนาะแม่นบ่เจ้าได้จุดไอ้จุดธูปเนาะ จุดธูปได้0ไอ้เอียก็9บ่907เนาะค่ะ
เลขธูป 907นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ตัวเลขแต้วก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิวงกลมให้จักตัวหนึ่งก่อนเนาะค่ะ จ้าเอาไว้มื้อสุดท้ายนะ
ขอยืน ขอยืนได้ไหมนี่ เดี๋ยว
โรงงานแต่ คนเขียนเลขนะโรงงานแต่ดูเบิ้งเบิ้งเบิ้ง น้องแต้วรับสมัครเสมียนไหมนี่
ยังว่าวายอยู่
<laughs> เปิดดูอ่ะดูอ่ะเอ้ย น้องแต้ววงกลมว่าจะเอาเน้นตัวไหน
ตัวเดียวเขียนเลย 93เนาะค่ะ
นี่เน้นๆครับ
โชว์โชว์ หันมาทางนี้น้ำในเด้อจ้าน้องแต้วหันมาทางนี้น้ำในจ้า นี่แม่บางกล้องแม่ หันมาอีกจ้าน้องแต้วยังไม่ได้เห็นจ้า แป๊บหนึ่งค่ะ เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอค่ะ ขออีกรอบนึงหน่อยเด้อจ้า นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ก็ได้ดอกไฟท้ายเลย
รอบนึงอีกรอบนึงรออีกรอบนึง
เดี๋ยวจะให้น้องแต้วนะครับผู้ใดอยากจะร่วมบุญร่วมอย่างกับน้องแต้วก็ได้นะครับ ร่วมทำบุญนะครับเนาะ
อันอีกรอบนึงหน่อยเด้อน้องแต้ว ขออีกรอบนึงจ้า
โอ้ยงามแน่ เจ้าของลอตเตอรี่เก็บลอตเตอรี่ให้ผมด้วยนะครับ3 ใบครับ
น้องแต้วหันอีกรอบนึงจ้า
เก็บไว้ให้ผมนั่นแหละ
โอเคแคปพี่น้องแคป แคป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 โอเคค่ะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะรูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์สวัสดีค่ะ